ชั่วโมงโกงความตาย อี พี ที่สี่ พระเอกได้บอกกับแจวอนว่านายรู้จักชเวจองอึนไหมเราจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ อ๋อเหรอ ถึงว่าโทรมาหาฉันบ่อยเหลือเกิน เขาส่งข้อความมาให้ฉันไปประชุมหัวข้องบประมาณของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยฮันกุก นั่นแหละครับอาจารย์ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับทีมอุบัติเหตุฉุกเฉิน แต่ถ้าว่าอาจารย์ก็อย่าหวังอะไรมากเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วงบประมาณนี้ก็คงจะไม่ได้สำหรับเรา เฮ้ย ฉันน่ะเบอร์หนึ่งและตัวพ่อสำหรับงานแบบนั้นนะเว้ย แล้วก็คนชื่อจียองโทรหานายว่าแจวอน ที่ห้องประชุมใหญ่ค่ะ อาจารย์หมอยูริมกำลังบอกรุ่นพี่เขาว่า เขากำลังขุดประวัติซากปรักหักพังของพระเอกในอดีตอยู่ และวันนี้เขาจะฝังศพพระเอกอยู่ที่นี่ที่ห้องประชุม ทางด้านนอกของห้องประชุม ตอนนี้พระเอกก็มาถึงแล้ว แต่ถ้าว่าถูกขัดขวางจากบอดี้การ์ดเพราะบอกว่ามันเป็นกฎที่จะต้องเรียกชื่อเข้าไปก่อนตามลำดับทำให้พระเอกคิดถึงคำพูดของแจวอนว่าไม่มีใครมองหัวหน้าแผนกย่อยว่าเป็นหัวหน้า แล้วในห้องประชุมนั้นมันคือสนามรบไม่มีใครเป็นพันธมิตร เมื่อประธานมาถึงทุกคนก็เริ่มตบมือ เพราะมีการทำกำไรสูงสุดได้สามร้อยล้านวอน และประกาศรายชื่อสามลำดับที่ทำกำไรได้สูงสุด ทางด้านซอนมีเองก็ได้คุยกับหมอแจวอนว่าเมื่อวันนั้นวันที่ไปกินข้าวเขาได้เห็นอาจารย์ฮันยูริมนัดสาวมากินข้าวที่นั่นด้วย ผมน่ะไม่เชื่อคุณพยาบาลหรอก ก็คุณหมอยูริมเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาจะทำแบบนั้นทำไม โธ่ให้ตายดิคุณหมอแจวอน มันจริงๆนะคะ ฉันเจอจริงๆ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน แจวอนก็ได้รับโทรศัพท์ค่ะ ว่ามีอุบัติเหตุรถชน ในขณะที่พระเอกกำลังประชุมอยู่ แจวอนเลยตัดสินใจว่าเขาจะดูอาการคนเจ็บเบื้องต้นก่อน ตัดภาพมาที่ห้องประชุมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตึงเครียดอยู่เลย เพราะว่าที่ประชุมกำลังพูดเกี่ยวกับงบประมาณที่ติดลบ และมันก็ไม่ใช่แผนกใครอื่นค่ะ นั่นก็คือแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ติดลบเป็นอันดับที่หนึ่ง ด้วยจำนวน สี่ร้อยสิบสอง ล้านวอน และทุกคนค่ะกำลังต่อว่าพระเอกว่าบริหารขาดทุน เขาก็ตอบไปทื่อๆค่ะว่าจริงๆแล้วพวกคุณน่าจะคิดผิด เพราะว่าผมมีงบสนับสนุนของรัฐบาลอีก หนึ่งหมื่น ล้านวอน และลบงบนี้จริงๆแล้วแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินต้องได้กำไรนะครับ อาจารย์แพ็คกำลังเข้าใจผิดนะครับ นอกจากทีมอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือแผนกฉุกเฉินแล้วยังมีวิสัญญีแพทย์อีก และแผนกอื่นๆก็ต้องทำงานร่วมกับแผนกฉุกเฉินนะครับ เขาได้ตอบไปว่าอ้าวถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปทุกแผนกสิครับทำไมต้องมาลงที่ผมล่ะผอ.ชเวได้บอกกับเขาว่าจริงๆแล้วคุณรักษาคนให้หายจากอาการบาดเจ็บหรือหายจากการตุยเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ดีมากกว่านั่นก็คือการรักษางบ คราวนี้ค่ะพระเอกก็ไม่ยอมและพระเอกก็บอกว่าทำไมผอ.ชเวถึงพูดอะไรเป็นมุกตลกแบบนั้นในขณะที่พระเอกและผอ.ชเวกำลังจะมีปากเสียงกันอาจารย์ฮันยูริมก็ตะโกนขึ้นมาบอกให้พระเอกหุบปากอาจารย์แพ็คคุณโตแล้วคุณช่วยมีสัมมาคารวะกับผอ.ของโรงพยาบาลหน่อยในขณะที่อาจารย์ยูริมกำลังต่อว่าพระเอกอยู่นั้นพระเอกก็มีโทรศัพท์เข้ามาค่ะเขานั้นก็ไม่ได้สนใจอาจารย์ยูริมแต่อย่างใดนะคะเขารีบไปที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินทางด้านอาจารย์ยูริมที่กำลังด่าพระเอกออกรถออกชาติอยู่นั้นตอนนั้นก็มีสายเข้ามาพอดีเหมือนกันค่ะเมื่ออาจารย์ยูริมรับซอนมีก็ได้บอกว่าอาจารย์คะลูกสาวอาจารย์ชื่อฮันจียองใช่ไหมตอนนี้ลูกอาจารย์อยู่ที่ห้องฉุกเฉินค่ะลูกสาวของอาจารย์เกิดอุบัติเหตุรถชนตอนนี้ทางเรากำลังทำ ซี พี อาร์ อยู่ค่ะแล้วบอกให้อาจารย์แพ็ครีบมาด่วนเลยนะคะอาจารย์ยูริมก็รีบวางสายทันทีแล้วก็ไปอ้อนวอนพระเอกให้ช่วยเหลือลูกสาวเขาอย่างเต็มที่เพราะตอนนี้ในครอบครัวมีแค่เขากับลูกสาวเท่านั้นส่วนแม่ของเธอตายตั้งแต่เธอตอนเด็กๆพระเอกก็เลยเรียกสติค่ะโดยการที่บอกว่าตอนนี้ผมกำลังไปช่วยลูกสาวคุณอยู่ถ้าคุณขวางอยู่อย่างนี้ทุกอย่างจะเกิดอันตรายพอมาถึงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินอาจารย์ยูริมก็ควบคุมสติไม่ได้อยากจะเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินซอนมีเองจึงรีบเข้าไปขวางแล้วกระชากสติของอาจารย์ยูริมให้อยู่กับตัวอาจารย์ยูริมเลยบอกกับซอนมีว่าถ้าเกิดถึงเวลานั้นลูกสาวฉันกำลังจะหมดสติเฮือกสุดท้ายได้โปรดเรียกฉันเข้าไปดูหน้าเธอตัดภาพมาที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินกันบ้างนะคะตอนนี้พระเอกและแจวอนกำลังช่วยเหลือเต็มที่และทุกคนก็ภาวนาให้ลูกสาวอาจารย์ยูริมรอดจากวิกฤตครั้งนี้พระเอกและแจวอนพยายามช่วยเหลือสุดกำลังจนหัวใจจียองกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งแต่ทางพระเอกนั้นก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ก็เลยให้พยาบาลไปเอาเครื่องตรวจหัวใจเพื่อที่จะตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจและพระเอกก็ให้ทุกคนเตรียมตัวผ่าตัดจียองแต่ในตอนนั้นเองพระเอกได้สังเกตสีหน้าของแจวอนว่ารู้สึกไม่ดีนายไหวหรือเปล่ากับเคสนี้ นายคงรู้จักกับผู้ป่วยสินะแต่ถ้านายไม่ไหวนายไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดเพราะว่ามันจะทำให้การผ่าตัดช้าลงและขัดขวางไม่เป็นไรครับอาจารย์ผมทำได้ในขณะที่ด้านนอกฮันยูริมก็กำลังโวยวายว่าจะเอาลูกสาวเขาไปไหนทำไมไม่รอหมอหัวใจก่อนพระเอกก็เดินเข้ามากระชากวิญญาณของอาจารย์ฮันยูริมแล้วก็บอกกับเขาว่าตอนนี้ลูกคุณต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนเพราะผนังหัวใจด้านนอกทางซ้ายของเธอฉีกไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายผ่าตัดไม่ได้นะอาจารย์แพ็คเพราะนายเองไม่ได้ถนัดเรื่องของหัวใจแล้วถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นมาล่ะลูกสาวของฉันจะเป็นยังไงผมจะรับผิดชอบเองพอพูดจบพระเอกก็รีบตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องผ่าตัดโดยด่วนแต่ทว่าฮันยูริมก็ไม่ได้ไว้ใจพระเอกตามไปโวยวายถึงห้องผ่าตัดเขาจึงตัดสินใจที่จะเรียกแจวอนมาที่อาจารย์ยูริมเขาเลยบอกว่าในเอกสารยินยอมถ้าเกิดญาติอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถตัดสินใจเองได้เพราะกระทบทางด้านจิตใจ ฉะนั้นอำนาจหน้าที่จะตกอยู่ที่แพทย์สองคนที่ให้ทำการผ่าตัดได้ และในตอนนี้หัวหน้าฮันยูริมก็ไม่ได้มีสติแล้ว ฉะนั้นแจวอนนายควรตัดสินใจ ฉันแพทย์มือหนึ่งตัดสินใจให้ผ่าตัด แล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะเดียวกับที่ความดันของคนไข้กำลังเริ่มตกลง ต้องรีบทำการผ่าตัดภายใน ห้า นาที แจวอนเลยตัดสินใจว่ายินยอมให้ผ่าในฐานะแพทย์มือสอง เมื่อการผ่าตัดจียองสิ้นสุดลง อาจารย์ฮันยูริมก็โล่งอก พระเอกได้บอกกับฮันยูริมว่าเป็นยังไงบ้างล่ะครับ หัวหน้าฮัน นี่ล่ะครับ แผนกที่ทำบัญชีติดลบ และอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้กับคนทุกๆคน แม้กระทั่งคนรอบตัวของอาจารย์ยูริม รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินของเรา มันสำคัญยังไง ขอบคุณนะครับอาจารย์แพ็คที่ช่วยเหลือลูกสาวของผมให้รอดชีวิตในครั้งนี้ ผมเองน่ะไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณอาจารย์แพ็คยังไงเลย อ๋อ หัวหน้ายูริม คุณไม่ต้องห่วง คุณได้ตอบแทนผมแน่ ในเวลาต่อมาค่ะ พระเอกและอาจารย์ยูริมก็ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงบที่โดนตัดออก อาจารย์ยูริมบอกว่าเขาจะพูดกับหัวหน้าฝ่ายให้เพื่อที่ไม่ตัดงบของพระเอกออกไป พระเอกเลยพูดกับอาจารย์ยูริมต่อไปว่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะครับ ที่คุณไปสืบเบื้องหน้าเบื้องหลังของผม อาจารย์ยูริมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาได้ข่าวมาว่าเมื่อปีที่แล้วพระเอกไม่ได้อยู่ที่เกาหลี แต่พระเอกไปอยู่ที่อัฟกัน และพระเอกก็ได้ทำงานให้กับองค์กรลับที่ชื่อว่า Black Wing เมื่อเขามั่นใจในข้อมูลทั้งหมดในจิตใจของเขาในวันประชุมเขาจะพูดให้หมดเปลือก แต่ถ้าว่าเขาบอกกับพระเอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะไม่บอกใครอย่างแน่นอน Black Wing เป็นกองกำลังทหารรับจ้างที่เจ๋งที่สุดในโลก ฉันหวังว่านายคงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม หัวหน้าครับ การรักษาเอาตัวให้รอดเป็นยอดดีนะครับ องค์กรบริจาคอวัยวะที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุข เขาได้เห็นเคสผ่าตัดของพระเอก และองค์กรเองจะให้เงินพระเอกโดยการรักษาเต็มจำนวนที่ด้านนอกของโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้นักข่าวก็มารอพระเอกอย่างมากมายเลยนะคะ และในขณะที่พระเอกกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นั้น พระเอกก็มีสายเรียกเข้ามา แต่เขาเองก็ไม่ได้ยินปลายสายว่าพูดว่าอะไร เพราะว่านักข่าวเสียงเจี๊ยวจ้าว ในตอนนั้นค่ะที่เขาไม่ได้ยินเสียงปลายสาย เขาก็เลยตะโกนไปว่าหุบปากโว้ย จากนั้นพระเอกก็รีบเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาพยาบาลต่อไป ตัดภาพมาที่แจวอนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เขากำลังเปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะดูเกี่ยวกับองค์กรลับแบ็ควิงฮาวายังไม่ทันจะอ่านครบก็มีเสียงโทรศัพท์ นั่นก็คือพระเอกโทรมาบอกว่านายน่ะเลิกกลัวความสูงแล้วหรือยัง แล้วก็ช่วยเตรียมสัมภาระและรองเท้าผ้าใบฉันให้หน่อย มาเจอกันที่ลานจอดฮอ ในเวลาต่อมาแจวอนได้เตรียมทุกอย่างที่พระเอกสั่งเรียบร้อยมาที่ลานจอดฮอ และพระเอกก็ได้สำรวจว่าแจวอนได้เอาอุปกรณ์มาครบแล้วหรือยังทว่าในตอนนั้นเอง แจวอนก็ได้ถามพระเอกว่าอาจารย์ครับ รู้จักองค์กรแบ็ควิงหรือเปล่า และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ